สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 14 มิถุนายนครับผมครับ ช่วงสายๆครับผมประมาณ 10 โมงครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ก็มีแนวทาง ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาเมื่อแรกนี่ครับผม 2 ทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง 3 สำนักเช่นเคยครับผมครับนำเชียร์พารวยก็ได้มานำเสนอเอาเนาะพี่น้องเนาะครับผม แนวทางเลขลาวพัฒนาปู่ขุนครับผม ลาวพัฒนาพี่พรครับแล้วก็ ลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนครับ งวดที่ผ่านมาครับ ลาวพัฒนาพอ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับพี่น้องเนาะปู่ขุนเพิ่นกับเขา เลขวิ่งครับผม เลขวิ่ง แล้วก็พี่พรกับเขาเลขวิ่ง สองสำนักเพิ่นชนกันเด้อครับผมเพิ่นให้7กับ0คือกันเลยครับผมครับเลขของเพิ่นทั้งสองสำนักอะ ขาด8ครับพี่น้องเนาะ ขาด8ไปตัววินครับ สำหรับอาจารย์เสี่ยงกระทุ่มแบนงวดว่างหันเพิ่นหลุดเด้อครับผมครับหลุดไป ครับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสามสำนักเช่นเคยครับเบิ่งตัวเด่นตัวชนใส่กันคือเก่าครับผมเพราะว่า ขึ้นเวทีนำกัน สามสำนักก็แตกครับพี่น้องเนาะงวดออก6 9ก็เต็มๆเลยครับผม สามสำนักคือกันเลยครับ งวดนี้ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ อย่าเผลออย่าพลาดครับผม เป็นแนวทาง เปรียบเทียบ หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อครับผมที่นำเชียร์พารวยได้ นำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับผมครับบ่ว่าจะเป็น พ่อเจริญศิลป์พ่อบางพีครับผม ปู่ลพบุรีพ่อเสิร์ชครับผม หลายๆสำนักเพิ่นกะ มีเด็ดๆครับพี่น้องเนาะครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเลข ลาวพัฒนา สามสำนัก ปู่ขุนพี่พร เซียนกระทุ่มแบนครับ นำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนเด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางแล้วก็ พี่พรแล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับผมครับขอขอบพระคุณครับผม เอาครับพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไป รับชมรับฟังตัวเลขกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิง งวดที่ผ่านมาเป็นข้อมูลก่อนครับพี่น้องเนาะครับ ปู่ขุนเพิ่นกับ วิ่ง0กับ7ครับผมครับ เพิ่นจับคู่เสียดายครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นว่ามี8ครับผมเลขวิน เหมือนกับเลขพี่พรคือกันครับผมเพิ่นก็ให้7กับ0ลาง ครับ เลขเพิ่นก็จับกระโดดบ่มี 8 เด้อครับผม 76 77 79 ครับผม ขาด 78 แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็มาอยู่ครับผม สองสำนักนี้ชนกันครับพี่น้องเนาะครับ เอามาเบิ่งงวดวันที่ 14 มิถุนายนกันเลยครับผม งวด 14 มิถุนายน ไปรับชมกันเลยครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะ เริ่มจากปู่ขุนเลยครับพี่น้อง ปู่ให้วิ่งรูด 7 กับ 2 ครับผม ครับ ตอนนี้เดินดีแล้วเด้อครับผม ครับ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ 7 กับ 2 ปู่ขุน เลขวิน 1 2 5 6 7 9 ครับผม เลขจับคู่ 9 5 9 5 2 7 5 7 1 7 2 7 6 1 2 ครับ สามตัวปู่ขุนมี 712 172 แล้วก็ 675 ครับผม ครับ ตัวเด่น 72 12 172 ครับผม ครับ มาเบิ่งพี่พรเด้อครับผม บัดนี้พี่พรกับปู่ขุน แต่เก่ากับมาทางเดียวกัน งวดนี้เป็นยังไงครับผม ครับ เพิ่นวางเลขบนไว้ 7 8 9 เน้น 7 ครับผม นั่นครับพี่น้องเนาะ เน้น 7 อีกแล้วครับผม ครับ ชนปู่ขุน ก็มี 97 67 17 ครับผม ครับ ชนปู่ขุนคือ 71 17 เด้อครับผม ครับ เลขบน แล้วก็มาเลขสามตัวพี่พรก็จะมี 797 767 717 ครับผม ครับ เลขล่างเพิ่นก็เด่น 7 กับ 9 ครับผม เน้นสุดก็คือ 7 ครับผม ครับ จับคู่ล่างมี 07 08 09 27 28 29 37 38 39 ครับผม ชนกับปู่ขุนคือ 27 72 ครับผม ครับ นี่ครับ แล้วก็มาที่เลขวินของพี่พรเด้อครับผม 789 023 ครับผม ครับ 789 023 ครับ มาที่อาจารย์กระทุ่มแบนครับผม เซียนกระทุ่มแบน วิ่งบนล่าง 5 กับ 9 ครับพี่น้องเนาะ ครับ 5 กับ 9 ครับ จับคู่สามตัว 109 594 918 ครับ แล้วก็มีเลขสองตัวครับผม 09 94 45 18 95 และ 41 ครับ ชนพี่พรคือ 09 ครับพี่น้องเนาะ 09 ตัวเดียวครับผม เอา นี่ก็เอามาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง พิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผม สามสำนักครับ เลขเพิ่นกับใกล้เคียงกันอยู่ครับพี่น้องเนาะ 72 กับชนกัน 09 กับชนกันครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ก็ได้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้อง สามสำนักมัดรวมกันครับในคลิปเดียวครับพี่น้องเนาะ นำเสนอเป็นแนวทางลาวพัฒนา 14 มิถุนายนครับผม ครับ เปรียบเทียบหลายๆ สำนักเด้อครับพี่น้องครับผม เปรียบเทียบเบิ่งเอาครับ เลขพ่อบางพลีก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหันพ่อก็มั่นใจครับผม มั่นใจเพิ่นก็มาอีหลีครับผม แต่ว่ากอดข้อกันมาครับผม 7 กับ 8 ครับ งวดนี้เพิ่นก็ที่พี่น้องเอฟซีถ้าเบิ่งในคลิปจะรู้เด้อครับผม ว่าเลขเพิ่นชนกันหลายสูตรมากเลยครับผม 9 ครับ กับ 4 นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ได้ลงให้พี่น้องเอฟซีไปพิจารณาเลยเด้อครับผม ครับ 9 ก็ถือว่าโดดเด่นครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็มี 9 อยู่ครับผม สำนักที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอ จังใดก็รอพี่สาวเกาหลีเด้อครับผม เลขวิ่งแม่นๆ ครับพี่น้องเนาะ เดินดีต่อเนื่องครับผม ครับ ก่อนว่างหันก็กอดข้อกันมาเลยครับผม ครับ อย่าเผลออย่าพลาดครับผม เทิงผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกลับมาจับเลขวางเลขให้ครับผม ครับ นี่ก็เป็นที่น่าสนใจเด้อครับผม จังใดก็รอรับชมรับฟังครับผม ช่วงบ่ายๆ ของมื้อนี้แหละครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ท้ายๆ ก็คือ VIP พี่ประกายครับผม ยามมื้อแลงเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็มีอยู่หางเดียวครับผม สองตัวสามตัวเน้นๆ ครับ จังใดก็พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ แต่ว่าที่พี่น้องเอฟซีเป็นที่ทราบกันดีก็คือ พ่อเจริญศิลป์กลับมาเดินดีแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้อง อันนี้นำเชียร์พารวยกับมีสถิติให้พี่น้องเอฟซีเห็นอยู่ครับผม ว่าเพิ่นก็แม่นอีหลีครับผม ช่วงนี้ก็ขอติดไว้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 14 มิถุนายน 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ